ขอบอกเล่าเรื่องราวแดนสยามเรื่องลือนามคณาจารย์ผู้ทรงศีล ฆราวาสอยู่ในธรรมเป็นอาจิน มิเคยสิ้นตำนานถิ่นขวานทอง สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ติดตามช่อง love thailand ที่เคารพทุกท่าน กระผมตาวันนี้มีเรื่องราวดีๆในแบบฉบับคนบ้านๆมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคย ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอย่างต่อเนื่องเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังครับ เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2500 ถึง 2520 ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมมากมายหลายท่าน เช่นหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือ หลวงพ่อหวานวัดดอกไม้ หลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้ง หลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราช หลวงพ่อออดวัดบ้านช้าง หลวงพ่อฟ้อนวัดบ้านพาด หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของพระผู้เรืองอาคมอีกยุคสมัยหนึ่งก็ว่าได้ สมัยนั้นหากใครได้เป็นลูกศิษย์ ของพระอาจารย์ที่เอ่ยนามมาข้างต้นแล้ว ก็จะมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากมากถึงขนาดนำคุณวิเศษของอาจารย์ไปเอ่ยอ้างว่าท่านเก่งกว่าใครๆ และแล้วก็มีคนนำความเก่งของอาจารย์ตัวเอง ไปคุยโวโอ้อวดยกตนข่มลูกศิษย์ของพระอาจารย์ท่านอื่นเข้าจนได้ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ยอมกันไม่ได้ ศึกแห่งศักดิ์ศรีจึงเกิดขึ้น ลุงระเบียบสมตัวเป็นคนตำบลหันสังอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แกมาทำงานที่โรงงานทอผ้าในซอยเสนานิคม2แกเล่าให้ฟังว่าเมื่อปีพ.ศ. 2516 ณ พิธีแต่งงานแห่งหนึ่งในตำบลหันสัง ซึ่งเป็นบ้านของเจ้าสาว ส่วนเจ้าบ่าวเป็นคนแถววัดกษัตราธิราช หลังจากเสร็จงานในช่วงเช้าแขกเหรื่อที่มาร่วมงานก็ทยอยกันกลับบ้าน แต่งานฉลองก็ยังดำเนินต่อไปเพราะญาติสนิทของทั้งสองฝ่ายยังไม่ยอมแยกย้าย ขณะนั้นต่างฝ่ายต่างก็เมากันจนได้ที่ ญาติเจ้าบ่าวที่คาดตะกรุดรัตนมาลาของหลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราชรู้ว่าญาติฝ่ายเจ้าสาวเป็นลูกศิษย์สักยันต์ของหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งขณะนั้นชื่อเสียงของพระอาจารย์ทั้งสองท่านโด่งดังมาก ศิษย์หลวงพ่อเทียมพูดจายกตนข่มท่านในทำนองว่าหลวงพ่อเทียมท่านเก่งกว่า ฝ่ายลูกศิษย์หลวงปู่หน่ายเมื่อโดนลูบคมหยามศักดิ์ศรีกันเช่นนั้นก็ยอมไม่ได้ เพราะตนเป็นนักเลงเจ้าถิ่น และพระอาจารย์ตนคือ1 ใน 108พระคณาจารย์ที่ได้รับคัดเลือกให้ร่วมพิธีพุทธาภิเษก 25 พุทธศตวรรษซึ่งเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคกรุงรัตนโกสินทร์ จึงเอ่ยปากท้าทาย หากมึงคิดว่าอาจารย์มึงเก่งกว่าอาจารย์กู ก็มาดวลปืนกันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยถ้ามึงไม่กล้าก็ให้คลานกลับวัดกษัตราไป ศิษย์หลวงพ่อเทียมก็ตอบรับคำท้า สถานที่ดวลปืนก็คือสะพานไม้ข้ามคลองชลประทานที่อยู่ใกล้กับบ้านงานโดยต่างฝ่ายต่างก็ถือปืนยืนบนสะพานแล้วหันหน้าเข้าหากันในระยะประมาณ 4 เมตร ศิษย์หลวงพ่อเทียมใช้ปืนโค้ขนาด.45 ส่วนศิษย์หลวงปู่หน่ายใช้ปืนลูกโม่ยี่ห้อสมิธแอนด์เวสสันขนาด.357 พอได้สัญญาณต่างฝ่ายต่างก็ลั่นไกปืน เสียงปืนดังติดๆกันถึง4นัดยิงกันคนละ2นัด ลูกปืนเข้าที่หน้าอกของคนทั้งสองและด้วยความแรงของกระสุน.45 และ.357 เลยทำให้ทั้งคู่กระเด็นร่วงลงจากสะพานตกน้ำไป คนที่มาชมการดวลปืนในครั้งนั้นต่างพากันเงียบกริบ ไม่ถึงอึดใจต่อมาทั้งคู่ก็พากันว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งทางด้านกองเชียร์ของตนโดยไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อยจะมีความเสียหายบ้างก็คือเสื้อของทั้งสองคนเป็นรูที่เกิดจากคมกระสุนกับเนื้อตัวที่เปียกปอนเมื่อกองเชียร์ทั้งสองฝ่ายเห็นดังนั้นก็นึกถึงพระอาจารย์ของตน แล้วยกมือไหว้ท่วมหัวปากเอ่ยสาธุสาธุเสียงดังอื้ออึง หลังขึ้นจากน้ำได้แล้วต่างฝ่ายต่างก็คิดว่าได้เจอคนจริงคนดีศรีอยุธยาเข้าให้แล้วท่าทีของคนทั้งคู่จึงเปลี่ยนไป กลายเป็นเกรงใจและยอมรับนับถือซึ่งกันและกัน จากนั้นทั้งคู่ก็รีบยกมือไหว้พร้อมเอ่ยปากขอขมาลาโทษกัน เสร็จแล้วก็พากันเดินกอดคอกลับบ้านงาน ทุกคนที่บ้านงานต่างก็ดีใจที่ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดี และที่สำคัญนับจากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครเอ่ยปากพูดจาดูหมิ่นดูแคลนครูบาอาจารย์ของผู้อื่นกันอีกเลย นี่ก็เป็นเรื่องเล่าในยุคเก่าก่อนที่แสดงให้เห็นว่าคนสมัยก่อนนั้นมีความศรัทธาในครูบาอาจารย์ของตนเป็นอย่างมาก แต่การที่ใช้ปืนใช้มีดมาดวลมาประลองกัน ซึ่งเอาความตายมาเป็นเดิมพันนั้น ครูบาอาจารย์ท่านคงไม่ชอบใจอย่างแน่นอน หากถึงยามชะตาขาดขึ้นมารับรองว่าใครก็ช่วยไม่ได้ครับ ทางที่ดีที่สุดก็คือ รู้ที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกัน รู้ที่จะให้เกียรติเคารพในบิดามารดาครูบาอาจารย์ของผู้อื่น ปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้น และหากเรารับรู้รับฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้วเอามาประยุกต์โดยนำความกตัญญูความศรัทธาที่มีต่อบิดามารดาและครูบาอาจารย์ของตนมาเป็นกำลังใจในการกระทำความดี มาเป็นกำลังใจในการประกอบหน้าที่การงานและนำคำสั่งสอนของท่านมาใช้ในชีวิตประจำวัน รับรองว่าชีวิตจะไม่มีตกอับ จะนำพาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ตนอย่างแน่นอนครับ ขอขอบพระคุณข้อมูลจากเพจอาจารย์กบอาจารย์โอศิษย์หลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งไว้เป็นอย่างสูงครับ ก็ขอจบเรื่องราวไว้แต่เพียงเท่านี้ หวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังจะได้ประโยชน์และสาระจากเรื่องราวที่บอกเล่าสู่กันฟังครับ หากท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง love thailand ครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามช่อง love thailand ไว้เป็นอย่างสูง เราจะนำเสนอเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง สวัสดีครับ